คลิปนี้ลองมาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะให้คุณระมัดระวังอะไรในช่วง 1-2 สัปดาห์นี้บ้างค่ะ มาดูกันนะ ตั้งจิตนะคะ สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ การใช้จ่ายเงิน การเล่นใหญ่ การเปย์ครอบครัว เปย์คนรัก เปย์เพื่อนเนาะใจใหญ่ เป็นคนใจดีอะนะ อยากให้ทุกคนมีความสุข ช่วงนี้จึงให้ระวังการใช้เงินหน่อยนะคะ ดูสิว่าให้ระมัดระวังอะไรอีก เงินช่วงนี้คือเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยเงินทั้งนั้นเลย มีอะไรก็เก็บไว้นะคะ รวมถึงให้ต่อยอดด้วยนะ นอกจากหาแล้วเก็บแล้ว การหานั้นลองขยับขยายดูซิหรือมีอะไรที่เราสามารถจะทำให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มเติมขึ้นจากความรู้จากวิชาชีพที่เรามีไหม แต่พอเราทำงานเยอะขนาดนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะเตือนอีกอย่างหนึ่งก็คือ อย่ามัวแต่ทำงานจนคุณไม่มีเวลาในการที่จะดูแลคนใกล้ชิด เรียกว่าบ้างานนั่นแหละค่ะ งานนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็คือต้องบริหารหรือว่ามี life balance นะคะ ในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย แล้วก็การหาเงินหาทองด้วย ขออีกหนึ่งใบค่ะว่าไพ่อยากจะเตือนอะไรนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่ไพ่เตือนก็คือ ให้ระวังเรื่องของคนที่มาแบบไม่จริงใจ ระวังคนมายืมเงินแล้วไม่ให้ ระวังสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์หรือแม้แต่ที่ทำงานเองก็ตามแต่ งานต่างๆ ขอให้คุณเก็บข้อมูลเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันเป็นความลับเนี่ยอย่างมิดชิดนะคะ ไม่งั้นอาจจะต้องเจอใครที่มาแบบ ขโมยข้อมูลหรือทำอะไรที่มันอาจจะเดือดร้อนเราในอนาคตช่วงนี้จึงต้องระมัดระวัง และก็สังเกตคนที่เข้ามารอบๆตัวเราหน่อยนะคะว่าเขาหวังดีจริงไหมหรือว่าหวังดีแต่ประสงค์ร้ายนะคะ ระวังตัวเองให้ดีนะคะ ทั้งเรื่องเงินแล้วก็การที่มีคนเข้ามาหาในระยะเวลานี้ค่ะ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่เห็นคลิปนี้ค่ะ